สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะไปดูคลิปวิดีโอการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันนะคะ ไปชม
แบบที่หนึ่ง ให้นำหลอดไฟใส่เข้าไปในขั้วหลอด หลังจากนั้นนำถ่านไฟฉายใส่ลงไปในรางถ่านให้ตรงกับขั้วของถ่าน หลังจากนั้นนำสายไฟแต่ละเส้นสอดเข้าไปที่ขั้วของหลอดไฟแต่ละด้าน ถ้าหลอดไฟติดแสดงว่าต่อครบวงจรแล้ว สำหรับแบบที่สอง ให้นำใบพัดต่อเข้าที่มอเตอร์ แล้วนำถ่านไฟฉายใส่เข้าไปในรางถ่าน นำสายไฟแต่ละเส้นต่อเข้าที่ขั้วของมอเตอร์ซึ่งอยู่ด้านหลังมอเตอร์ ถ้าใบพัดหมุนแสดงว่าต่อครบวงจรแล้วเหมือนในรูปนะคะ สำหรับแบบที่สาม ให้นำหลอดไฟใส่เข้าไปในขั้วของหลอดไฟ แล้วนำมอเตอร์ใส่เข้ากับใบพัด แล้วนำสายไฟต่อเข้าที่ขั้วของหลอดไฟ เหมือนในคลิปนะคะ หลังจากนั้นนำสายไฟอีกเส้นหนึ่งมาต่อเข้าที่ขั้วของหลอดไฟทั้งสองด้าน เมื่อต่อสายไฟเข้าที่ขั้วของหลอดไฟทั้งสองด้านแล้ว ให้เรานำสายไฟนะคะ ไปต่อเข้าที่ขั้วของมอเตอร์แต่ละด้านอีก หลังจากนั้นมันจะทำให้ใบพัดนะคะ และหลอดไฟสว่างแล้วก็ใบพัดหมุนไปพร้อมๆกันตามในคลิปนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกทำแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือแบบที่สามก็ได้ค่ะ